สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมียวเหมียวไดรี่นะคะ วันนี้เหมียวเหมียวมีสินเชื่อไทยพาณิชย์ ซึ่งเป็นชื่อสินเชื่อเรียกว่า SCB Speedy Loan นะคะ เป็นสินเชื่อที่สามารถนะคะกู้ได้ผ่านทางแอปนะคะ เพราะว่านะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ เราก็ไม่ต้องไปเราสามารถใช้บริการผ่านทางแอปได้เลยค่ะ ซึ่งสินเชื่อ SCB Speedy Loan ตัวนี้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลของธนาคารไทยพาณิชย์ ที่มีจุดประสงค์เนี่ยต้องการให้เอาไว้สำหรับใช้ในยามฉุกเฉิน หรือแบบต้องการใช้เอาไว้สำหรับทำธุรกิจก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันเป็นสินเชื่อที่สมัครง่าย มีวงเงินเนี่ยให้มากถึง ห้า เท่าของรายได้ประจำแต่ก็ไม่เกิน สอง ล้านบาทสำหรับผู้กู้คนที่ต้องการจะกู้ก็สามารถผ่อนได้ สิบสอง เดือน หรือผ่อนได้นานที่สุดถึง เจ็ดสิบสอง เดือนเป็นงวดงวดเท่าๆกัน แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนี้ดีมากเลย เป็นอัตราดอกเบี้ยแบบ ลดต้นลดดอกนะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็สามารถนะคะสมัครได้ง่าย ๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีเอกสารอะไรนะคะ โดยที่เรานะคะสามารถ สมัครผ่านนะคะที่ แอปพลิเคชันนะคะของ SCB นะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันของ SCB เนี่ยตัวนี้เนี่ยนะคะเราสามารถนะคะเข้าไปดาวน์โหลดได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมียวขึ้นให้แล้วนะคะ ก็คือเข้าไปดาวน์โหลดที่ SCB Easy App ก่อนนะคะ ที่เหมียวขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะคะ เข้าไปเลยที่ถ้าสมมุติของเราเป็น Android นะคะ เราก็เข้าไปเลยที่ Play Store หรือถ้าใครเป็น iOS ก็เข้าไป โหลดเอามาก่อนนะคะ พอโหลดเสร็จนะคะ เราก็ติดตั้งแอปให้เสร็จนะคะ แล้วก็สมัคร อะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก็คือสมัครสินเชื่อ เข้าไปเมนูคำว่าสมัครสินเชื่อ แล้วก็บัตรเครดิตค่ะ โดยที่นะคะขั้นตอนแล้วเนี่ยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือหนึ่งนะคะ เราก็ เข้าไปเลือกคนนะคะ Speedy Loan ค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สองก็คือคลิกคำว่า สมัครเลย แล้วก็ส่วนขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะกรอกรายได้ต่อเดือน ต่อมาก็ระยะเวลาของการ ผ่อนชำระ ต่อมานะคะก็คือเลือกบัญชีสำหรับที่จะรับเงินหรือวิธีการผ่อนและวิธีการผ่อนชำระค่ะ ต่อมานะคะเราก็หลังจากเราลงข้อมูลอะไรเสร็จสรรพแล้วนะคะเราก็ตรวจสอบข้อมูลของเราเนี่ยค่ะให้ถูกต้อง แล้วก็เลือกบัญชีเงินฝากที่ต้องการให้โอนเข้า สมมุติคุณไม่ได้มีบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์ คุณมีบัญชีของธนาคารอื่น คุณก็กรอกเข้าไปตามที่แอปนั้นขึ้นมาได้เลย เขาก็จะได้โอนให้ให้เราได้นะคะ แล้วก็นะคะต่อมานะคะเราก็ถ่ายรูปสลิปเงินเดือนหรือหลักฐานแสดงรายได้นะคะ แล้วก็นะคะยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ยินยอมให้ทางธนาคารนะคะเปิดเผยข้อมูลของเรานะคะเอ้ยขอโทษค่ะเปิดเผยข้อมูลนะคะอย่างสมมุติข้อมูลที่แบงก์ต้องการจะดูอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นะคะตรวจสอบรายการให้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะแล้วก็ยืนยันข้อมูลไปค่ะแล้วก็คลิกถูกตามที่แบงก์ต้องการได้เลยนะคะแล้วก็ส่วนที่ตัวของสำหรับที่เวลาถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากรู้นะคะว่าสินเชื่อ SCB Speedy Loan เนี่ยใช้เวลาเนี่ยพิจารณาก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะถึง เจ็ด วันทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับประวัติแล้วก็จำนวนเงินของ ผู้ที่สมัครสินเชื่อนะคะแต่ยังไงก็ตามทีนะคะสินเชื่อตัวนี้เมื่อมีการอนุมัติแล้วนะคะก็จะได้รับเงินโอนเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อสามารถนำเงินไปใช้ได้เลยนะคะแล้วก็หลังจากที่เราได้รับอนุมัติแล้วนะคะทาง SCB นะคะก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส หรือก็ข้อมูลยืนยันการอนุมัติสินเชื่อนะคะหรืออาจจะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อขอเอกสารเพิ่มเติมต่างๆนะคะถ้าในกรณีธนาคารยังไม่อนุมัติสินเชื่อตามปกตินะคะไม่นานนะคะก็จะได้รับข้อมูลจากสินเชื่อ Speedy Loan ว่าคุณเนี่ยผ่านหรือว่าไม่ผ่านยังไงอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าผ่านก็จะได้รับเงินเข้าทันทีอย่างที่แม่เหมียวเมื่อกี้เหมียวเหมียวพูดให้ฟังนะคะส่วนถ้าท่านใดนะคะต้องการข้อมูลตัวนี้นะคะก็คือสามารถโทรเข้าไปที่ call center ของธนาคารไทยพาณิชย์ได้เลยก็คือ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 เช็คข้อมูลก่อนได้เลยนะคะเพราะว่าเหมียวเหมียวเช็คให้มาแล้วนะคะว่าไม่จำเป็นจะต้องมีบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์ก็คือสมัครได้ค่ะขอขอบคุณมากนะคะ